สวัสดี วันนี้แค่ test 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 นะ แม่ <coughs> นี่คืออวตารใหม่ที่หายไปนานไม่ใช่เพราะอะไร ไปทำวีทูเบอร์มา เข้าใจไหม เข้าใจไหม อืม โอเค โอเค
แบบ
แค่นี้แหละ ก็มา test ดูว่าการเคลื่อนไหวเป็นยังไง
เหยียบจากมาจากปีหน้า ล้วน ลงมาเดียว
โอเค บ๊ายบาย